สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอคลิปเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์หล่มสักให้ทุกคนรู้จักกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลย พิพิธภัณฑ์หล่มสักจะเปิด ทุกวันพุธถึงวันเสาร์ โดยวันพุธถึงศุกร์จะเปิด สี่ รอบ รอบที่ หนึ่ง จะเปิด เก้าโมงเช้าถึง สิบโมงเช้า รอบที่ สอง จะเปิด สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง รอบที่ สาม จะเปิดตอนบ่ายถึงบ่ายสองครึ่ง และรอบที่ สี่ จะเปิดเวลาบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นค่ะ และในส่วนวันเสาร์จะเปิดเวลา ห้าโมงถึง สามทุ่มครึ่ง ค่ะ เมื่อเดินเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ต้องมาลงทะเบียนเข้าชมนะคะ เพื่อเป็นการเช็คจำนวนคนเข้าชมพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาที่ห้อง ภาพยนตร์
ในห้องแรกนะคะจะเป็นห้องภาพยนตร์ หล่มสักนะคะ จะเป็นการเปิดวิดีโอที่เล่าถึงความเป็นมาของหล่มสักและวิถีชีวิตของคนหล่มสักค่ะ ค่ะในห้องต่อไปนะคะจะเป็นห้องเกี่ยวกับร้านค้าต่างๆในหล่มสักสมัยก่อนค่ะ เช่น ร้านปรีชาเกษาค่ะ จะเป็นร้านตัดผมนะคะ แล้วก็มี โรงฝิ่นหล่มสักค่ะ ที่เป็นตัวอย่าง หุ่นปั้นจำลองนะคะ และร้านต่อไปนะคะจะเป็นร้าน มุ้ยหลีค่ะ ที่เป็นร้านกาแฟ ในสมัยก่อนค่ะ ในห้องต่อไปนะคะ จะเป็นห้องประวัติของคนไทยหล่มค่ะ
จิตรกรนะคะ
ห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง จังหวัดไทยหล่มค่ะ ในห้องนี้จะมีศาลแปดเหลี่ยมจำลอง และก็มีหุ่นพญาสุริยวงศานะคะจำลองตั้งอยู่ที่กลางห้องค่ะ ห้องต่อไปนะคะจะเป็นห้องวัฒนธรรมล้านนาค่ะที่จะสื่อให้เห็นถึง วัฒนธรรมของคนไทยหล่มนะคะ อย่างเช่น การแห่ปราสาทผึ้งของคนบ้านท่ากกแกค่ะ แล้วก็มีบ้านจำลองของวิถีชีวิตคนไทยหล่มในสมัยก่อนที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ คือวัดศรีสะเกษจำลองค่ะ และนี่ก็คือห้างหดน้ำค่ะ แล้วก็จะมีภาษาและอักษรของคนไทยหล่มในสมัยก่อน ค่ะ และนี่คือหุ่นจำลองการกวนข้าวทิพย์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นศิลปินแต้มรูปค่ะ คือคุณลุงเปี่ยมแก้วคำค่ะ ห้องไทยหล่มเป็นห้องที่จะมีรูปบรรพบุรุษและตัวอย่างการแต่งกายของคนในสมัยก่อนค่ะ ต่อไปเป็นห้องอาหารของคนไทยหล่มที่มีมากมายค่ะ ตัวอย่างนะคะก็จะมีไก่โอ่ง เมี่ยงค้น ไส้กรอก แกงผำนะคะ แล้วก็ปูดองน้ำปลาเป็นต้นค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างขนมหวานของไทยหล่มนะคะ ก็จะมีขนมปอเปี๊ยะไทยหล่มค่ะ ส้มตำบ้านติ้ว ไก่เขย่า ขนมใส่ไส้ หอยครกค่ะ เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างอาหารขึ้นชื่อของหล่มสักนะคะ ก็จะมีขนมเส้นไทยหล่มค่ะ ลาบเป็ดไทยหล่มค่ะ น้ำพริกขี้ปูค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวหัวงอกค่ะ ในห้องสุดท้ายนะคะจะเป็นห้องเฮ็ดงานของคนไทยหล่มที่มีมากมายทั้งทำยา ทำมะขามหรือขุดทองคำน้ำก้อค่ะ และสุดท้ายนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ